สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรื่องของนายบอส เป็นคดีดังเป็นประเด็นดังตลอดสัปดาห์จริงๆครับ ความเป็นมาเป็นไปอะไรเกิดขึ้นยังไงท่านผู้ชมรู้หมดแล้ว แต่ว่าสิ่งที่ผมคิดว่า คนอยากรู้มากที่สุด ตอนนี้ คืออยากรู้ว่า คดีเนี่ย โอกาสที่จะรื้อคดีขึ้นมาทำใหม่เป็นไปได้ไหม สอง ใครจะเป็นผู้ตัดสินใจ ว่าจะรื้อคดีขึ้นมาทำใหม่ได้ เพราะความเห็นแตกต่างกันเยอะ บางคนบอกว่าจบแล้ว ไม่มีโอกาสที่จะรื้อคดีใหม่มาได้แล้วจบแล้ว เป็นอำนาจของอัยการ สั่งเด็ดขาดแล้ว แต่ว่า บางฝ่ายบอกว่า โอกาสที่จะรื้อคดีมาทำใหม่ยังได้อยู่ ถ้าพบว่า มีหลักฐานใหม่ แล้วจะนำไปสู่การรื้อคดีใหม่ นี่คือสิ่งที่คนอยากรู้ เรื่องของนายบอส เป็นอุทาหรณ์อะไรให้กับกระบวนการยุติธรรม เป็นอุทาหรณ์อะไรให้กับตำรวจกับพนักงานสอบสวน เป็นอุทาหรณ์อะไรที่จะให้ทุกฝ่าย ตั้งวงพูดกันหาทางแก้กันว่าเรื่องแบบนี้จะต้องไม่เกิดขึ้นอีก สังคมไทยเจอกระบวนการยุติธรรมที่เหลื่อมล้ำมานานแล้วแต่พอมาถึงจุดนี้ มันควรจะเป็นจุดเปลี่ยนไหม ว่า คุณจะมีเงินมากน้อยแค่ไหน คุณจะยิ่งใหญ่แค่ไหน คุณจะมีอำนาจมากแค่ไหน แต่คุณต้องอยู่ภายใต้ มาตรฐานทางความยุติธรรมมาตรฐานเดียวกันไม่มีความเหลื่อมล้ำ สังคมไทยเดินมาถึงจุดนี้ แล้วจะมีคำตอบ ตามมา ว่า สุดท้ายขึ้นมาเรื่องนี้จะจบยังไง เราจะคุยกับอดีตนายตำรวจท่านหนึ่ง เคยเป็นระดับรองผู้บังคับการแต่ว่ามีบทบาทสำคัญมากในการแสดงความคิดความเห็นเรื่องการปฏิรูปตำรวจโดยเฉพาะการปฏิรูปพนักงานสอบสวน ใครเปิดดูโทรทัศน์ช่องนี้เจอท่านหลายเวทีวันนี้ท่านก็มาเป็นแขกเชิญของผม พันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตร จริงๆแล้วท่านพยายามที่จะ ตั้งหน่วยงานร่วมกันขึ้นมาชื่อเป็นสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม แต่ว่า วันนี้ท่านบอกให้แนะนำว่าเป็นคอลัมนิสต์ เป็นคนออกความคิดความเห็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทั้งหลายทั้งปวงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องวงการตำรวจเรื่องกระบวนการยุติธรรมท่านมาเป็นแขกเชิญของผมสวัสดีครับนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเรื่องแรกก่อน โจทย์ที่ผมคิดว่าคนอยากรู้ตอนนี้ โอกาสที่จะรื้อคดีขึ้นมาทำใหม่ เป็นไปได้ไหม
ในทางกฎหมายมันเป็นได้
เป็นได้
ครับเพราะว่าหลายคนเข้าใจว่าคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องเนี่ยมันสิ้นสุดมันจบไปนะฮะแต่นั่นหมายความว่าผู้กระทำความผิดยังไม่ถูกลงโทษ
ครับ
ไม่ใช่รับโทษตามกฎหมายยังไม่ได้ไปสู่ศาลตามปวิทยาเปิดช่องไว้นะครับว่านะฮะคดีที่สั่งไม่ฟ้องเนี่ยหากปรากฏพยานฐานใหม่ นะฮะขึ้นมาที่จะนำไปสู่ความพิสูจน์ความผิดได้
ครับ
ก็สามารถนำไปฟ้องได้
พยานหลักฐานใหม่ที่พูดกันเนี่ย หนึ่ง ความเร็วของรถ
ครับ
อยู่ในสำนวนไม่เกิน
ครับ
80ถ้าพบว่าเป็น177จริง อย่างที่อาจารย์วิศวะจุฬายืนยัน
ครับ
อันนี้ถือเป็นหลักฐานใหม่เป็นข้อมูลใหม่ได้ไหมหรือ ที่อาจารย์หมอท่านหนึ่ง จากโรงพยาบาลรามา บอกว่าพบสารออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท อยู่ในร่างกายของนายบอส แต่ว่าไม่อยู่ในสำนวน
ครับ
ถ้าพบว่าเป็นอย่างนั้นจริงสองเรื่องนี้ขับรถเร็ว มีสารประเภทนี้อยู่ในร่างกายถือว่าขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้คนอื่นถึงแก่ความตายได้ไหม
ได้ครับผมชี้เลยถ้ามีเรื่องของการตรวจพิสูจน์นะฮะเรื่องสารเสพติดและไม่ได้นำเข้าไปสู่สำนวนนะ ถือเป็นหลักฐานใหม่เลยครับ
เพราะของเก่าไม่มี
ไม่มีใช้ได้เลย แต่เรื่องความเร็วยังมีปัญหานิดหน่อย
ถ้าสมมุติว่า คุณหมอที่รามา
ครับ
ยืนยัน
ครับ
อันนี้ก็เป็นหลักฐานใหม่
เป็นหลักฐานใหม่ก็ไม่อยู่ในสำนวนมาก่อน
เรื่องความเร็วของรถเนี่ย มันจะทำยังไง ที่จะพิสูจน์กันใหม่ว่า มีความเร็ว177หรือไม่เกิน80
ความจริงเนี่ยความเร็วที่ยืนยันจากราชการก็คือกองพิสูจน์หลักฐานเนี่ย177นะฮะ
ฮ่าฮ่า
อันนั้นต้องใช้อันนั้นแล้วแต่ มีการสอบสวนทำลายพยานหลักฐาน ด้วยการไปสอบ พิสูจน์หลักฐานด้วยกันเองเนี่ยออกความเห็นส่วนตัว ว่าคำนวณผิดพลาด แล้วก็สอบอีก 2-3 ปากมีอาจารย์มหาวิทยาลัยมีตำรวจที่ไม่เกี่ยวข้องอีก2คน เอามาประกอบแวดล้อม
ฮะ
ว่าไม่น่าจะถึงอ้าวแล้วไปเชื่ออนุทำไม คืออันเนี้ยความจริงไม่ใช่หลักฐานใหม่นะฮะแต่หมายความว่าเป็นหลักฐานเก่าเลยแหละแต่ว่า ไม่เชื่อกัน
ไม่เชื่อกัน
นะครับไม่เชื่อกันเพราะฉะนั้นถ้ามีหลักฐานใหม่ว่าพวกนี้ให้การเท็จ นะครับถูกดำเนินคดีอาญาอะไรก็แล้วแต่นะ
ติดคุกนะ
ก็จะเป็นหลักฐานใหม่เลยสำหรับเรื่องความเร็ว
ทีนี้เอาล่ะ มันมาจากพนักงานสอบสวนทั้งคู่
ครับ
177ก็มาจากกองพิสูจน์หลักฐาน
ครับ
แล้วไอ้ที่กลายเป็นว่าไม่ถึง80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ก็มาจากสำนวนของตำรวจทั้งคู่ ไม่ได้ไปแย้งกับใครเลยนะตำรวจต่อตำรวจด้วยกันเองอะแล้วจะทำยังไง
ครับการสอบสวนครั้งหลังเนี่ยคือมีการสอบสวนไปหักล้างพิสูจน์หลักฐานใน5ปาก
ฮ่าฮ่าฮ่า
5ปากก็คือว่าสอบเจ้าที่พิสูจน์หลักฐานคนตรวจเอง
ฮ่า ครับ
บอกว่าคำนวณผิดพลาด เท่าที่ผมทราบนะฮะ
ฮ่า
อาจจะแม่นตรงแม่นสองไปสอบตำรวจ2คนซึ่งเป็นตำรวจที่ตรวจสภาพรถแต่ไม่มีหน้าที่ในการคำนวณ
ฮ่า
หลักฐานจริงๆนะฮะอาจารย์สุภาพว่าจริงๆมันต้องใช้หลักฐานของกองพิสูจน์หลักฐานเป็นเด็ดขาดจบ
ครับ จบ
แล้วก็ติดคุกติดตารางเป็นหมื่นเป็นพันคดีก็ใช้หลักฐานกองพิสูจน์หลักฐาน
ไม่งั้นถ้าไม่เชื่อกันเราจะมีกองบัญชาการนะ
ตำรวจเนี่ย ถ้าไปเชื่อแฟนพันธุ์แท้ถ้าไปเชื่ออาจารย์อะไรด็อกเตอร์อะไรเงี้ยก็ยุบกองพิสูจน์หลักฐานซะ
เพราะกองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเรายกระดับขึ้นมาเป็นกองบัญชาการพิสูจน์หลักฐานแล้วนะ
มันเป็นหน่วยงานของทางราชการ นะฮะออกรายงานในนามของหน่วยงานราชการก็คือกองพิสูจน์หลักฐานสำนักงานพิสูจน์หลักฐาน ใช่ไหมก็ต้องเชื่อตามนั้นสมมติว่าเขาจะมาหักล้างว่ารายงานอันนี้เชื่อถือไม่ได้ก็ไปเบิกความชั้นศาลเอาผู้ชำนาญมาหักล้างอะไรก็ว่าไป
พยานสองปากปากหนึ่งเพิ่งเสียชีวิตไป
ครับ
พยานบุคคลเนี่ยไปหักล้างได้ไหมว่าเขาขับกระบะมาเขาขับตามมาเขาความเร็วเขาขนาดนี้ฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่รถของนายบอสจะเร็วตั้ง177สมมุติอย่างเงี้ยพยาน มันจะเป็นพยานเท็จหรือพยานจริงไม่รู้พยานปากเนี่ยบุคคลเนี่ยเชื่อได้ไหม
มันไปหักล้างไม่ได้หรอกครับถ้าหักล้างได้ก็ยุ่งดิครับ นะครับเพราะความเร็วเนี่ยพยานนะฮะก็ประมาณเอานะฮะแต่เขาจะพูดอะไรก็พูดได้ แต่คนที่มีหน้าที่ก็คือพนักงานสอบสวนนะฮะพนักงานอัยการเนี่ยก็ฟังไว้แล้วเราต้องถามว่าไอ้177เนี่ยมันผิดพลาดยังไง จริงไม่ควรไปสอบนะฮะโดยปกติเขาก็ไม่สอบกัน หรืออยากจะให้การก็ให้ไปแต่ก็ไม่ได้เป็นสาระสำคัญอะไรในสำนวนสอบสวน
ครับ
แต่ที่สำคัญนะฮะเรื่องนี้ก็คือมันคนที่ตรวจพิสูจน์เนี่ยเปลี่ยนแปลงคำให้การ บอกว่ารายงานอย่างหนึ่งแต่ตัวเองตรวจอีกแบบนึง
อืม อืม อืม
นะก็ทำให้น้ำหนักโทษนะก็ทำให้น้ำหนักในพยานเนี่ย มัน100มันก็หายไป อ่อนยวบลง ใช่ไหมครับ
ในทางคดีเนี่ย อัยการเนี่ยดูแต่สำนวนจากตำรวจ
ครับ ครับครับ
ถูกไหมครับ
อัยการประเทศไทยเป็นอย่างนั้น
ถ้า หนึ่งเขาไม่ได้ขับรถเร็ว
ครับ
ไม่เกิน80กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
สอง ไม่ได้เมา
ไม่เมาไม่เร็ว
ไม่มีหลักฐานไม่เมาไม่เร็วสามนายดาบวิเชียรมาปาดหน้ากระทันหัน
ขับรถตัดหน้า
ฉะนั้นการที่เขาสั่งไม่ฟ้องเนี่ย เราไปโทษอัยการไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ครับ ถ้าเป็นอาจารย์สุภาพเป็นอัยการ ก็ต้องสั่งไม่ฟ้องนะ เป็นผมผมก็ต้องสั่งไม่ฟ้องนะ ไม่เมาไม่เร็วคนตายขับรถตัดหน้า คือหลักฐานในสำนวนเป็นอย่างนั้น
เป็นอย่างนั้นข้อเท็จจริงจะเป็นยังไงอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ข้อเท็จจริงเป็นยังไง
อีกเรื่องหนึ่ง
อัยการไม่รู้ จะไปคิดเอาว่ามันไม่น่าจะเป็นก็ไม่ได้ ใช่ไหมครับ
บทเรียนคราวนี้ผมย้อนกลับไป ตอนที่เขามีการปฏิรูปตำรวจ
ครับ
ย้อนกลับไปตอนที่เขาปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ย้อนกลับไปผมเคยสัมภาษณ์
ครับ
ท่านรอง ท่านเคยเสนอว่าวิธีการแก้ปัญหาเรื่องนี้ ไม่ปล่อยให้ตำรวจสอบ จับเองสอบเองตัดสินเองละ
ครับ
แต่ว่าควรจะปฏิรูปกระบวนการสอบสวนด้วย
ครับ
อันนี้ถ้า เป็นไปอย่างที่ท่านรองเคยบอกว่ามีการปฏิรูปสอบสวนเรื่องแบบนี้ไม่เกิดใช่ไหม
เกิดยากครับ
อะไรคือข้อเสนอที่จะให้ปฏิรูปการสอบสวน
คือการสอบสวนเนี่ย นะในคดีสำคัญสำคัญเนี่ยจะต้องมีฝ่ายอื่นเข้ามาร่วมรู้เห็นพยานหลักฐาน แต่ปัจจุบันของประเทศเราเนี่ยนะครับตำรวจเก็บเอง อะไรจะเก็บครบไม่ครบจะเอาไปทิ้งหรืออะไรไม่มีใครรู้เรื่องเลยอาจารย์ นะครับทำอย่างไรนะฮะ
ทำยังไง
ถ้าหลักสากลคืออัยการเข้ามาเห็นพร้อมกับตำรวจเลยในชั้นแรกเลย เพราะอัยการต้องเห็นหลักฐานอยู่แล้วแต่แทนที่ให้เขาจะเห็นจากแค่รูป เห็นจากเอกดาษที่มาเป็นถ้อยคำ ก็เห็นแต่แรกเลยเห็นพยานได้คุยกับพยานอะไรต่างๆ
อัยการเข้ามาตั้งแต่ต้นเหรอ
ตั้งแต่ในคดีสำคัญนะฮะ
ในคดีสำคัญ
เช่นว่ากำหนดไว้แล้วโทษคดีฆ่าคนตายเนี่ยต้องเข้าต้องตรวจที่เกิดเหตุ ประเทศที่เจริญเขาอัยการเขาตรวจที่เกิดเหตุทั้งนั้นนะอาจารย์ มีแต่อัยการไทยนี่แหละนั่งรอ
รอสำนวนจากตำรวจ
นิยายสอบสวน นิยายสอบสวน
นิยายสอบสวน
ซึ่งจำนวนประมาณ 80% เป็นนิยายสอบสวน ทั้งสุจริตและไม่สุจริตนะ ไม่สุจริตยิ่งไปใหญ่ถ้าสุจริตเนี่ยบางทีก็สอบคลาดเคลื่อน ไอ้ที่พูดก็ไม่ได้จดที่จดก็ไม่ได้พูด ใช่ไหมครับ
วิธีการที่จะให้อัยการเข้าไปเนี่ย เราแน่นอนต้องแก้กฎหมาย
ครับ
ต้องแก้กฎหมาย ถ้าเป็นคดีสำคัญ ดูกันยังไงคดีสำคัญดูโทษ
ครับ กำหนดไว้เลยครับโทษจำคุกเกิน10 ปีขึ้นไป
ถ้าโทษจำคุกระวางไว้เกิน10
ในข่าว
ปีขึ้นไปถือเป็นคดีสำคัญ
ครับ
ทันทีที่ตำรวจ จับใครได้หรือเข้าไปทำคดี ตำรวจแจ้งอัยการ
ต้องรายงานเขาใช้คำว่ารายงาน
ต้องรายงานอัยการ
ในการทราบ
แล้วยังไงต่อ
ส่วนเขาจะมาไม่มาเรื่องเขาเขารู้ว่ามีเรื่องนี้เกิดขึ้น ใช่ไหมฮะเขาอาจจะมาหรือไม่มาก็เหมือนสตงนะฮะอาจารย์
ครับ
เหมือนสตงเขาจะมาตรวจหรือไม่ตรวจก็ได้บางคนเนี่ยแค่เราเห็นว่าเหตุเกิดโรงพักนี้ผู้กำกับเขาเป็นคนสุจริตนี่ ก็ไม่ต้องดูละ ยังได้เลย ใช่ไหมฮะหรือส่งพนักงานสอบสวนฝ่ายอัยการ ลงไปดูก็ได้ตัวอัยการเองอาจจะไม่ต้องไปดูนะเก็บภาพเก็บนู่นเก็บนี่มาดูเรียบร้อยเขาเก็บครบถ้วนเรียบร้อยแม่งไปก็ได้แต่ความรับผิดชอบของอัยการมีสำหรับคดีสำคัญ
ถามว่าอัยการจะมี อะไรบุคลากร มีบุคคลมากที่จะไปทำงานอย่างนี้ประกบกับตำรวจได้เหรอ
ทำไมจะทำไม่ได้ครับอาจารย์มันไม่ได้เกิดบ่อยๆไม่ได้เกิดเยอะคดีสำคัญนะฮะ
คดีสำคัญ
คดีฆ่าคนตายเนี่ยจังหวัดหนึ่งเนี่ยผมว่าส่วนใหญ่ก็บางทีไม่เกิน10คดีทั้งปี เอาฆ่าคนตายนะฮะนอกนั้นคดีสำคัญแล้วถ้าหากมีการร้องเรียนก็มาได้ อันนั้นปัญหาของอัยการเขา ต้องเพิ่มบุคลากรไม่ต้องไปเพิ่มอัยการนะฮะเพิ่มพนักงานสอบสวนฝ่ายอัยการ จะเป็นเจ้าหน้าที่รับจบปริญญาตรีนิติศาสตร์นิติบัณฑิตก็ว่าไป
แต่ว่าสังกัดอัยการ
เป็นผู้ตามชาของอัยการ เหมือนเป็นผู้ช่วยอัยการ
เหมือนเป็นผู้ช่วยอัยการ
ครับ
แปลว่าเข้าไปร่วมถ้าสมมุติเขามีความประสงค์จะไปร่วมสอบพยานสอบผู้ต้องหา
ไม่ใช่คำว่าร่วมนะตรวจสอบ ไม่ใช่ว่าร่วมตรวจสอบเข้าไปสั่งการสอบสวนไปควบคุมฮะ คำว่าร่วมเป็นคำลวงที่ตำรวจเขาพยายามจะใช้ว่าอัยการมาเลยมาเชิญมาร่วม
แต่จริงๆแล้วอัยการไปควบคุม
ตรวจสอบเช็คดู
ตรวจสอบ เช็คตรวจสอบควบคุมสำนวน ฉะนั้นถ้าเห็นว่า ละหลวม
ครับ
เห็นว่าบกพร่องเห็นว่ามีจุดอ่อนส่งไปเดี๋ยวศาลก็สั่งยกฟ้อง
ครับ
อัยการก็จะ มีวิธีการท้วงติง
ก็ถูกต้องสั่งฮะสั่งเป็นหนังสือ
สั่งเป็นหนังสือ
คือระบบของพนักงานอัยการเนี่ยเขาจะดีอย่างนึงเขาสั่งทุกอย่างเป็นหนังสือหมด ต่างกับตำรวจ ตำรวจนี่สั่งไม่เป็นหนังสือ เฮ้ยทำนู่นเฮ้ยทำนี่ ไม่มีความรับผิดชอบ
คดีของบอสเนี่ย ตำรวจส่งอัยการอัยการส่งกลับมาให้แก้ แก้แล้วส่งอัยการส่งกันไปส่งกันมา 6-7 ครั้งเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นกรณีอย่างที่ท่านรองว่าเนี่ยนะก็ไม่ต้
ไม่ต้อง
องส่งกันไปส่งกันมาอย่างนั้น
ส่งครั้งเดียวก็จบ ยังไม่สมบูรณ์ใช่ไหมฮะก็สั่งสอบจนสมบูรณ์ส่งไปได้ฟ้องเลย ไม่ต้องไปจับใครมาให้ควบคุมฝักขังอะไรให้เรื้อรัง
ความเป็นธรรมจะเกิดขึ้นมากไหมกว่าปัจจุบันไหม
โอ้มันเกิดขึ้นมากกว่าหลายสิบเท่า ไม่มีการโอกาสจับแพะจะน้อยลงเพราะอัยการเขา ตอนนี้จะมาบอกแล้วว่าผมไม่รู้เรื่องไม่ได้เพราะคุณรับรู้แต่แรกละคือทุกวันนี้นะฮะเวลาเกิดปัญหาจับแพะ ฟ้องแพะศาลยกฟ้องอัยการก็บอกใช่ผมทำยังไงอ่ะสำนวนมันเป็นอย่างนี้ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำเขาไม่เห็นพยานเขาไม่เห็นผู้ต้องหา
อืม
ไม่มีโอกาสคุยกับผู้ต้องหาเลยบางทีไปเจอผู้ต้องหาครั้งแรกเจอบนศาล
อืม
พอผู้ต้องหาพูดนู่นพูดนี่เล่าให้ฟังตกใจแต่ไม่ถอนฟ้อง
อืม
ต้องเดินหน้าแล้ว
กระบวนการศาลในบ้านเราท่านก็ดูต
ครับ
ามที่สำนวนตำรวจส่งให้อัยการอัยการส่งฟ้องศาล
ครับ ฟ้องศาล
ศาลก็นัดสืบพยาน
นัดสืบ
ก็ฟังกันตอนนั้นแต่ต้นเรื่องสำคัญที่สุดอยู่ตร
ชั้นสอบสวนการสอบปากคำ
งพนักงานสอบสวน การสอบปากคำ
ครั้งแรก ศาลเนี่ยแม้จะไปเบิกความใหม่นะแต่ก็ต้องล้อกับคำให้การเดิม อัยการเขาจะเอาคำให้การไปดู ให้ผู้ต้องหาดูให้พยานดู นะให้พยานดูให้ผู้เสียหายดูบางทีผู้เสียหายบอกเอ้าให้การไว้อย่างนี้เหรอที่จดไม่ตรงกับที่ผมเคยให้การก็มี ใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็จะไปพูดเป็นอื่นก็ไม่ได้ส่วนใหญ่ก็ต้องพูดล้อๆกับอันนี้ถ้าไปพูดขัดเนี่ยเข้าข่ายให้การเท็จต่อศาลอีก
อันนี้ก็เรื่องหนึ่งหนึ่ง ให้อัยการเข้าไปไม่ใช่มีส่วนร่วม
ตรวจสอบฮะ
ตรวจสอบ
ตรวจสอบ
ในคดีสำคัญสำคัญ
ครับ
คดีสำคัญสำคัญคือคดีที่มีโทษสูง
อาจจะเป็นโทษสูงหรือคดีที่เป็นอื้อฉาวอย่างคดีบอสอย่างเงี้ยนะฮะอาจจะโทษไม่สูงแต่ว่าก็ถือเป็นคดีที่ผู้คนสนใจสำคัญ
แล้วไม่ต้องห่วงว่า บุคลากรจะไม่พอถ้าจะทำเพื่อความเป็นธรรมจริงๆเนี่ยทำได้
เป็นปัญหาของอัยการเขาเดี๋ยวเขาพัฒนาเอง
แต่ต้องแก้กฎหมาย
แก้ไขเพิ่มเติมปวิอาญาให้เขาเข้ามาได้ ทุกวันนี้อัยการเข้าไม่ได้ ครับ
ตำรวจไม่อยากให้อัยการเข้ามา
ก็แน่นอนตำรวจผู้ใหญ่ไม่อยากแต่ตำรวจดีๆต้องการให้เข้านะฮะอาจารย์สุภาพตำรวจพนักงานสอบสวนเนี่ย พนักงานสอบสวนที่ดีเขาไม่เคยกังวลเรื่องอัยการจะมาดูเลย
ครับ
เพราะสุดท้ายก็ยังไงก็ต้องส่งให้เขาดูอยู่แล้ว
ฮะ
ต้องเข้าใจว่าอัยการเขาตรวจสำนวนตำรวจอยู่แล้วนะแต่แทนที่ว่าจะนั่งรอให้เขาปั้นอะไรให้เรียบร้อยก็มาดูมาเห็นด้วยการร่วมกัน
ฮะ ในพรบตำรวจ ที่ร่างขึ้นมาใหม่ ร่างอันสืบเนื่องมาจาก ผลของการข้อเสนอแนะของการปฏิรูปตำรวจตั้งแต่ชั้นสปช.มาจนถึงชั้นสปท.และมาตั้งคณะกรรมการขึ้นมาอีกชุดหนึ่งแล้วร่างมาเป็นกฎหมายส่งให้กฤษฎีกาตรวจกฤษฎีกาส่งมายังครม.ครม.ก็ให้อาจารย์มีชัยดูอีกรอบหนึ่งตอนนี้กำลังเข้าสภามีเรื่องนี้ไหม
แก้ไขเพิ่มเติมปวิอาญาคืออย่างนี้ฮะเรื่องของตำรวจหรือกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันมีสองส่วนส่วนหนึ่งเป็นพรบตำรวจแห่งชาติ
ฮะ
พรบตำรวจแห่งชาติเป็นเรื่องโครงสร้างการจัดองค์กรภายในระบบแต่งตั้งโยกย้ายเรื่องเงินเดือนร้องเรียนอะไรก็แล้วแต่เรื่องภายในแต่มันจะมีเรื่องที่เกี่ยวการสอบสวนคือจะแบ่งสายงานสอบสวนออก
ฮะฮะฮะ ฮะ อืม
จะไม่มั่วเหมือนเดิมไม่มั่วเหมือนปัจจุบันแบ่งสายงานกันค่อนข้างจะเด็ดขาดนะฮะฝ่ายที่เป็นฝ่ายป้องกันจะมาสั่งสอบสวนเนี่ยไม่ได้
อืม ครับ ไม่ได้
นะฮะเป็นสายงานของเขาก็เหมือนกับส่งครั้งแรกนะฮะ
ฮะ
แต่ที่มันจะมีหลักประกันที่ไปเกี่ยวกับองค์กรอัยการก็คือ การแก้ไขเพิ่มเติมปวิอาญา
อืม
นะฮะประมวลกฎหมายจริงว่าอาญาเนี่ยให้การเข้ามาได้
อืม
นะฮะให้การเข้ามาตรวจสอบหรือแจ้งความตำรวจและตำรวจไม่รับแจ้งความ
อืม
หรือสอบสวนล่าช้านะฮะอัยการเข้ามาสอบสวนแทนได้
ต้นทางของกระบวนการยุติธรรมสำคัญที่สุด คือการสอบสวน
สำคัญที่สุดฮะ
ที่เราพูดกันว่าบ้านเราเนี่ยคนจน เป็นความกับคนรวยคนรวยชนะ คนไม่มีตำแหน่งเป็นความกับคนมีตำแหน่งคนมีตำแหน่งชนะ
ครับ
คนที่ไม่มีสถานะทางสังคม เป็นความกับคนที่มีสถานะทางสังคมคนที่มีสถานะทางสังคมชนะ ก็เพราะ การสอบสวน
การสอบสวน
มีคำถามที่ผมคิดว่าคนไทยก็ คือเราอยู่ กับความเหลื่อมล้ำทางกระบวนการยุติธรรมมานานนะ
จนชิน
จนชินแล้วคนที่อยู่ต่างจังหวัดเขารู้แล้วว่าปลงละ
ปรง
คือเป็นความกันกับคนมีเงินเป็นความกับคนมีตำแหน่งเป็นความกับคนมีอำนาจเป็นความกับคนมีสถานะทางสังคม
ครับ
มันแพ้อยู่แล้ว
ครับ
ทำยังไงเราถึงจะทำให้ พนักงานสอบสวน แทรกแซงไม่ได้ โจทย์ใหญ่
ต้องสร้างหลักประกันนะก็อัยการเข้ามาเนี่ยครับเป็นหลักประกันแล้วเพราะอัยการเนี่ยนะฮะหนึ่งเนี่ยเพราะอัยการเนี่ยนะครับมีบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญนะรับรองความเป็นอิสระของเขาใครแทรกแซงงานเขาไม่ได้นะฮะ
หนึ่งนะ อืมอืม
ศาลก็แทรกแซงยาก
อ่า
ถูกไหมฮะใครก็รู้กันเพราะมีบทบัญญัติอยู่ในรัฐธรรมนูญว่าศาลมีความอิสระ
อ่า
แล้วระบบของศาลก็เป็นระบบที่ปกครองที่ยังไงฮะมีหลักเกณฑ์อะไรที่ชัดเจนใครก็ไปแทรกแซงยากแต่งตั้งโยกย้ายแกล้งกันอะไรก็ยากอัยการก็ยาก
อืม
ใช่ไหมฮะมีบทบัญญัติเพราะฉะนั้นถ้าอัยการเข้ามาตรวจสอบการสอบสวนผู้บัญชาเนี่ยจะมาสั่งพนักงานสอบสวนเนี่ย เขาก็ต้องดื้อเพราะว่าเดี๋ยวอัยการมาสั่ง
คดีของบอสจะยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะ ถ้าเป็นอย่างที่ว่านะ อัยการเข้ามาตั้งแต่ต้นเนี่ย
ครับ
เรื่องจะไม่เป็นอย่างนี้ใครจะแอบสั่งมายังไงให้ช่วยกันยังไงเนี่ย ลำบาก
ใช่ครับลำบาก ไอ้พวกที่กลับคำให้การอะไรพวกนั้นก็อาจจะไม่กล้า หนึ่งกลับคำให้การหรือมาสอบอะไรที่มันไม่ใช่เข้าเรื่องเข้าราวก็อาจจะไม่กล้า พนักงานสวนก็อาจจะไม่กล้าทำแต่นี่ไม่ได้อยู่ในมือเขา
อืม อืม ความเป็นอิสระของพนักงานสอบสวนเนี่ย มันจะทำไงที่จะให้เขาบอกว่าเขาไม่ยอม เขาเด็ดเดี่ยวเขามุ่งมั่น แต่ว่าเขาอยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้ถ้าระบบปัจจุบันเขาอยู่ไม่ได้
ถูกโยกย้าย ถูกแขวนถูกโยกย้ายไป
ถูกแกลั่นแกล้งแต่งตั้งโยกย้าย ลงโทษวินัยแบบทหารพนักงานสอบสวนประเทศไทยอยู่ในระบบทหารนะฮะ
แม้กระทั่ง เปลี่ยนคนทำสำนวนการสอบสวนก็ยังทำกันได้
เปลี่ยนจากคนสุจริตเป็นคนไม่สุจริต
แล้วทำยังไงที่จะให้ พนักงานสอบสวนมีหลักประกันว่า เขาเดินตรง
ครับ
ใครสั่งเขาเขาเห็นว่าผิดเขาไม่ยอมทำตามแต่ เขาสามารถดำรงสถานะเขาอยู่ได้ ในพรบตำรวจ จะมีถึงขั้นนี้ไหม
มันได้ระดับหนึ่งแต่ไม่มากเพราะพนักงานสอบสวนประเทศเรายังอยู่ในระบบยศแบบทหาร แม้ทางตำรวจเองเนี่ยนะฮะที่จะให้มีความอิสระได้ก็ต้องมาอยู่ในระบบยศแบบทหารนะ งานตำรวจเป็นงานพลเรือนนะอาจารย์ ไม่ใช่เป็นงานที่ต้องใช้ยศแบบทหาร นะตำรวจกรุงลอนดอนเนี่ยฮะคุณคริสติดาดิกไม่ทราบอยู่นะเป็นผู้หญิง
ฮะ ฮะฮะ ฮะ
เป็นพลเรือนนะนางคริสติดาดิกไม่เห็นมียศแต่เขาเข้มแข็งออกคุมตำรวจตั้ง 4-5 หมื่นคน
อืม
ในงานสอบสวนเป็นเรื่องอัยการเข้ามา สั่ง
อืม
ทำไมเขาไม่มียศเขาเข้มแข็งของเราเห็นมียศอย่าคิดว่าเข้มแข็งนะ ยศกลายเป็นความอ่อนแอของระบบงานสอบสวนนะอาจารย์
อืม
เพราะยศสั่งได้ไงฮะ
ระบบที่แบ่งแท่งพนักงานสอบสวน ออกมาต่างหาก แล้วบอกว่าให้เขา ทำงานไป แล้วฝ่ายโน้นฝ่ายนี้ มาพูดง่ายๆผู้กำกับสน.เนี่ยมาสั่งไม่ได้
ครับ
เขาอยู่ในแท่งของเขา
ครับ
เขามีผู้บังคับบัญชาของเขา
หัวหน้างานสอบสวนนะ
แล้วเขาสามารถไต่เต้าไปได้ถึงระดับผู้การผู้บัญชาการ แม้กระทั่งเคยพูดถึงว่า อยู่เป็นพนักงานสอบสวนนี่แหละ ไม่ต้องออกนอกเส้นทางหรอกแต่คุณสามารถไต่เต้าไปได้ถึงระดับผบ.ตร.
ครับ
ความพยายามนี้ยังอยู่ไหม
อยู่ในร่างพรบนะฮะตำรวจแห่งชาตินี่ก็มีอยู่แบ่งเป็นสายงาน
แบ่งเป็นสายงาน
สอบสวนจะย้ายไปอยู่จราจรเนี่ยจะยากขึ้นจราจรจะมากินตำแหน่งเห็นตำแหน่งสอบสวนว่างทำก็ไม่เป็นก็มาก็ทำแบบนี้ไม่ได้ปัจจุบันเนี่ยทำได้ตำแหน่งสอบสวนว่างสอบไม่เป็นมา ไม่อยากทำมาเอาตำแหน่งได้เดี๋ยวไป ย้ายไปย้ายมาย้ายมาย้ายไปยุ่งไปหมด
ตอนนี้เราอยู่ในถึงขั้น ที่เขาพูดกันว่าวิกฤตพนักงานสอบสวน ได้หรือยังเพราะเขาบอกว่า ผู้ที่สอบสวนเก่งๆ เรียนการสอบสวนมาสอบสวนเก่งๆ เขาไม่อยากอยู่
ครับ
หน้าที่พนักงานสอบสวนเพราะเครียดฆ่าตัวตายก็เยอะ
ครับ
ยังเป็นอยู่ไหม
ไม่ใช่เครียดฮะไม่ใช่ว่าเครียดเพราะว่างาน
เครียดเพราะ
นะ ไม่มีความก้าวหน้า
ใบสั่ง อ๋อ
งานหนักแต่ก้าวหน้ามันไม่มีใครกลัวนะอาจารย์
ครับ งานหนักแต่ไม่ก้าวหน้า
แต่ก้าว งานหนักด้วยไม่ก้าวหน้าด้วย
แล้วก็มีโอกาสพลาดพลั้ง
แล้วก็ระเบียบอะไรก็เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะสั่งนู่นสั่งนี่อะไรเยอะแยะนะฮะ ทั้งนายสั่งเวลา อาจารย์สุภาพทราบไหมว่าเวลาเกิดคดีสำคัญคดีหนึ่งเนี่ยพนักงานสอบสวนต้องโทรศัพท์รายงานคนเนี่ยประมาณ10 กว่าตำแหน่งนะ โทรศัพท์โอ้โหไม่กดไม่ทันเลย ต้องรายงานเดี๋ยวรองนะรายงานผู้กำกับรายงานรองผู้กำกับผู้การรองผู้การรองผู้บัญชาการรายงานหมดอะต้องโทรศัพท์หมดเลย ไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือ นี่คือเราหยิบเอาเรื่องของนายบอส มาเป็นตัวตั้ง แล้วเราก็มานั่งคุยกันว่า เราจะหาทางป้องกันยังไง ไม่ให้เหตุแบบนี้มันเกิดขึ้นอีก เรากำลังจะมาบอกว่า ทำยังไงคนจนคนรวยคนมีอำนาจคนมีหน้าที่คนมีตำแหน่งใหญ่โตขนาดไหนก็ตามแต่ ต้องอยู่ภายใต้บรรทัดฐาน มาตรฐานเรื่องความยุติธรรมอันเดียวกัน ผมเข้าใจว่า วันนี้ จุดเปลี่ยนนี้ มันมาถึง เพราะเรื่องนี้เรื่องของนายบอสมันพูดกันมาก ผมเข้าใจว่า ต่อไปใครที่จะมีอำนาจมีเงิน มาทำอย่างนี้ไม่คุ้มเลยครับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี่คือประเด็นดังหลังข่าวของวันเสาร์นี้พรุ่งนี้ ยังต่ออีกวันหนึ่งช่วงเวลานี้ครับผมยังคุยกับแขกคนเดิมนี่แหละเพราะยังมีหลายเรื่องที่จะชี้ให้เห็นว่าบทเรียนของนายบอสนำไปสู่การปรับปรุง ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ปฏิรูปตำรวจอะไรบ้างที่จะเห็นความเปลี่ยนแปลง ในพรบตำรวจอะไรบ้างที่จะเห็นความเปลี่ยนแปลงในกระบวนการยุติธรรม วันนี้เวลาหมดต้องขอบคุณพันตำรวจเอกวิรุธศิริสวัสดิบุตร ไว้สักชั้นหนึ่งก่อนวันพรุ่งนี้ เวลาบ่ายโมงนี่แหละครับกลับมาพบกันใหม่ขอบพระคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ